เออบอสคะ
หืม
คือว่าดิฉันขอลาได้ไหมคะพรุ่งนี้พาแม่ไปหาหมอค่ะเลยจะมาขอลาหยุดค่ะ
ฮะ อ่ะ ทำไมอ่ะกะไอ้แค่ลางานเนี่ยนะทำไมต้องมาลากับฉันเลยเหรอ
เออ
นี่พนักงานใหม่ใช่ไหมเนี่ยฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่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 ค่ะพนักงานใหม่ค่ะบอส
โอ้โหว่าแล้วเชียวทำไมถึงไม่รู้ระบบการทำงานของที่นี่เลยอะฮะ
ใช่ค่ะ
โหไกแค่เรื่องลางานเนี่ยฮะ
เออบอสเขาเพิ่งมาวันนี้เองค่ะบอสเขายังไม่ค่อยรู้เรื่องอะค่ะบอสนะคะนะคะบอสให้อภัยนะคะบอสนะ
ใช่ค่ะบอสใช่
เอ้ค่ะนะคะบอส
อ๋องั้นก็จำเอาไว้เลยนะว่าถ้าไอ้เรื่องแค่ลาอย่างเงี้ยโอ้โหผมนี่นะ โอ้ยบอกเลยนะว่า
บอสใจเย็นนะบอสบอสใจเย็นนะบอสบอสขาใจเย็น
ฉันเนี่ย
นะคะ
โอ้โห พวกเราเนี่ยทำงานกันเป็นระบบมากเลยนะไก่แค่ลาปูด ลาโอ้โหลาไปทำอะไรฮะลาทำอะไรนะ
มันใจเย็นอย่าเพิ่งหัวร้อนค่ะบอสค่ะบอสอย่าเพิ่งหัวร้อน
ค่ะ หนู ลาพาแม่ไปหาหมอค่ะ
อ่ะแม่เป็นอะไรบ้างเปล่า
โอ้แม่ป่วยหนักค่ะ
ปวดเป็นอะไร
บอส
เออ
บอสต้องถามขนาดนั้นก็ได้บอสใจเย็นนะบอสนะบอส
โหแล้วเสียเวลาไหมเนี่ยฮะ ผมมีงานที่ต้องทำเนี่ยแล้วมัน อะไรกับลาลาไปลางานแค่เนี้ยอ่ะ
บอสใจเย็นนะคะบอส
ทีหลังถ้าจะติดต่อแล้วไปติดต่อฝ่ายบุคคลนู่น
บอสเขาทำงานกันเถอะค่ะบอสเขามาเริ่มเช้าเร็วเริ่มงานแล้วค่ะบอสมา
แล้วนี่
ทำงาน
อืม
แล้วนี่เอกสารอะไรเนี่ยฮะ
คือห้องน้ำทิชชู่หมดนะคะแม่บ้านก็เลยมาขอเบิกนะคะ
ฮะ กับฉันเนี่ยนะ โอ้โห โหทั้งสวยทั้งน่ารักแต่ทำไมสมองมีแค่เนี้ยโอ้โหคุณอุย
อ๋อ คือเห็นว่าเป็นเรื่องด่วนนะคะก็เลย
บอส
มาปรึกษาบล็อกเลยค่ะก็เลยยื่นเรื่องนี้ให้ค่ะ
โอ้โหมาปรึกษา โอ้โห ผม ฉันใช้สมองสองส่วนของฉันในการทำงานจะไอ้แค่มาเบิกทิชชู่แค่เนี้ย ฮะ
บอสใจเย็นนะบอสบอสใจเย็นให้เดี๋ยวค่อยคุยกันดีๆ
เออ
ทำงานมากี่ปีแล้วเนี่ยฮะทำไมยังไม่รู้ระบบของเราอีกฮะ
ค่ะบอส โอ้ยบอสใจเย็นนะทำงานกันเถอะค่ะบอสนะเนี่ยอย่าเพิ่งหัวร้อนนะคะเนี่ยนะคะใจเย็นนะคะ
อืม อย่างก็ไปติดต่อฝ่ายการเงินนู่นเจ๊เป้า
เอาเข้าใจค่ะ
เออเฮ้อ
ค่ะบอสเขาทำงานอะ
โอ้ทำงานกันแบบนี้นะบริษัทนี่ไม่โตแน่ๆเลย
โอ้ย บอสหัวร้อน
เออพอละวันนี้ฉันไปชุมแค่นั้นแหละหงุดหงิด
เฮ้ย ไปไหนคะบอสไปไหนคะบอสบอสไปไหนคะ
หนังละ ไปพักละ โหเหนื่อยใจกับพวกแกมากๆเลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เนี่ย
บอส
แล้วคนใหม่อ่ะเออทีหลังไว้ติดต่อฝ่ายบุคคลไม่ต้องมาติดต่อฉันเข้าใจเป้า
โอเคค่ะดิฉันเข้าใจแล้วค่ะ
นี่ด้วย เออไปติดต่อฝ่ายการเงินไม่ใช่ไปติดต่อฉันเป็นเจ้าของบริษัทน่ะ
อะเข้าใจค่ะ
บอสหนูมองไม่ค่อยเห็นเลยบอสตัวเตี้ยเหลือเกินบอสตัวเตี้ย
โอ้ทำงานกันมากี่ปีแล้วเนี่ย
บอสเขาเป็นอะไรของเขาเนี่ย
ไอ้ดีบอสนี่น่าจะหงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็แบบว่าสามีไม่ทำการบ้านอ่ะฉันว่านะ
ว่า
เอออะไรอย่างเงี้ยเออ
เราทำงานกันเถอะผมไม่รู้บอสจะกลับมาเมื่อไหร่นะแบบทำกัน
โอ้
เฮ้ยบ่ายแล้วนะเนี่ยกินข้าวพักมานั่งบอสก็ยังไม่มาเลยเฮ้ยมาแล้วเฮ้ย
บอสช้าจังโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เห็นแล้วเห็นมองบอสเลยเฮ้ยบอกยังเงียบๆอย่าเพิ่งนินทาบอสเฮ้ย
โอเคโอเค
บอสสวัสดีค่ะบอสโอ้ยบอส
สวัสดีค่ะบอส
สวัสดีค่ะ
กินข้าวอร่อยไหมบอสเที่ยงวันนี้อร่อยไหมคะ
อืม อร่อยดีแหละอืมฉันปล่อยให้พวกเธอทำงานตอนเช้าตอนบ่ายแล้วได้คิดกันได้แล้วใช่ไหมล่ะมา ฉันจะมาคุยเรื่องการระบบ
คิ
ในบริษัทของเรา
ดอะไรคะบอส
เออ
เอ้า
ค่ะ
อ่ะ
คิดอะไร
เออ
ก็จะมาอธิบาย
คะบอส
คิดอะไรคะบอส
เกี่ยวกับระบบอีกทีไงเอ้า
บอสงานมันเยอะกองเป็นภูเขาเลยเมื่อเช้าพวกเราก็ทำงานกันนะบอส
เคลียร์แทบไม่ทันเลยนะบอส
เอ้า
ใจแล้วบอสไม่อยู่ด้วยเอาฟังค่ะ
เอาจะไม่ฟังฉันเหรอฮะเดี๋ยวจะไม่ฟัง
ฟังค่ะบอสเรื่องอะไรคะเรื่องอะไรคะ
เออ นี่จะมาพูดเกี่ยวกับระบบของบริษัทไงเผื่อแบบเออแบบคนใหม่ๆแบบไม่ค่อยรู้ไงเออ
อ๋อค่ะบอสค่ะ
ลองลองลอง
ได้ค่ะ
ใช่
ดูค่ะ
นี่เวลาแบบเข้าบริษัทอย่างเงี้ยอะอย่างเวลาเข้าบริษัทอย่างเงี้ยจะต้องเจอใคร ก่อนคนแรก
แม่บ้าน
ประชาสัมพันธ์ค่ะประชาสัมพันธ์ไม่ใช่แม่บ้านโอ้โห
เอาเหรอ
ประชาเชื่อฉันจริงๆใช่ฉันถูกเลยนะเนี่ยประชาสัมพันธ์ค่ะบอส
นึกว่าแม่บ้าน
โอ้โห ประชาสัมพันธ์มันหนักแล้วนะไม่บ้าเลยเหรอโอ้โหหนักเกินไปแล้วพวกแกอะ
อ่ะคนสวนแน่ๆเลยอ่ะเฮ้ยใช่ไหม
เออคนสนแน่นอนเลยอ่ะ
แล้วต้องเจอก่อน
คนล้างรถเปล่า
โอ้โหคนสวนคนสวนจะมาทำงานที่บริษัทเราได้ยังไงฮะ
โอ้ยบอสบอสจะพึ่งบอสใจเย็นๆลมๆบอสนั่งก่อนนั่งโอเคค่ะเจอใครคะบอสเจอใคร
โอ้โห เออ โอ้ก็ต้องเจอรปภก่อนสิเนี่ยคัดหน่วยคัดกรองเข้า
อ๋อ
อ๋อ
บริษัทไงโอ้โห
นึกว่าคนเก็บแมลง
อ๋อนึกว่าคนสวนนะเนี่ยเจอรปภ
อุ้ย
ใช
นึกว่าคนล้างรถเลยเนี่ย
่
อ๋อจริงด้วยอ่ะแล้วไงต่อคะบอสแล้วเจอรปภเสร็จปุ๊บก็คือแลกบัตรอ๋อใช่แลกบัตรรปภไงแลกบัตรไง
นี่ ใช่ใช่
อืม
เออ
เออคิดได้แล้วใช่ไหมล่ะเออ
เขาเลย
คิดได้แล้วค่ะแล้วก็พอเสร็จแลกบัตรเสร็จก็ขึ้นมาข้างบนทำการได้เลยไง ดีอ่ะ
เอ้า
เออดีดีดี
ใช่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 
เอ้า แล้วถ้างั้นฝ่ายต่อไปคืออะไรเดี๋ยวกันนะก็ทำงานเลย
ขึ้นมาเลยขึ้นมาทำงานที่โต๊ะได้เลย
ขึ้นมาทำยังงานได้ยังไงก็ต้องไปฝ่ายประชาสัมพันธ์ก่อนสิ
เออขึ้นมาเลย
อืม อ๋อไม่จำเป็นต้อง
แต่พวกเราทำงาน
ฝ่ายสัมพันธ์
เอาก็ไป
ไม่เห็นเข้าหาประชาสัมพันธ์เลย
เอาก็ไปยืนยันตัวไงก็ไปยืนยันตัวอ้าวเออก็คนใหม่ๆไงคนใหม่ก็ต้องแลกบัตรใหม่ไง
อ๋อ
อ๋อ
ไปฝ่ายประชาสัมพันธ์ก็เพื่อรายงานตัวยืนยันตัวไง
เอางี้นี่เองอุ้ยงี้นี่เองค่ะบอสค่ะเข้าใจแล้วค่ะ
อืม
โอเคค่ะ
ขึ้นมาเนี่ยก็ต้องเจอฝ่ายเลขาหน้าห้องกันก่อนเนี่ยเออเนี่ย
บอสก็คือว่าแบบก็คือคนแรกที่เจอก็คือรปภเจอประชาสัมพันธ์แล้วก็
อ่าฮะ ใช่
มาเจอกับ เจอบอสเลยใช่ไหมเจอบอสเลย
ไม่ใช่
อ้าว
อ้าวไม่ใช่เลย
ก็ต้องไปเจอแม่บ้านก่อนสิ
ทำไมต้องไปเจอแม่บ้านด้วยบอสทำไมอะ
เออทำไมอ่ะ
อ่ะแล้วลูกเราแม่บ้านทำหน้าที่อะไร
แม่บ้าน
ทำความสะอาดห้องน้ำอะค่ะบอส
ทำได้ทำดาดโต๊ะเดียวห้องนี้เลยห้องนี้เลยได้
ฮะ
อ๋อ
คิดได้แค่นี้จริงๆดิฮะ
เอา
เอ้า
ใช่
เอาก็แม่บ้านก็มีหน้าที่มาเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟกาแฟให้กับคนที่เพิ่งเข้ามาไง
ต้องเสิร์ฟด้วยเหรอเฮ้ย
ฮะ
มันเสิร์ฟด้วยเหรอไม่เคยเห็นแม่บ้านอย่างนี้ด้วย
เสิร์ฟเหรอ โอ้เจ้า
โอ
ค่ะบอ้สค่ะต้องเสิร์ฟค่ะใช่ใช่ใช่เห็นแล้วได้เสิร์ฟทำงาน
ใช่ แล้วรู้ไหมตำแล้วถ้าเจอแม่บ้านเสร็จเราต้องไปเจอใครต่อ
ต้องเจอใครอีกวะเจอพวกเราก็ได้บอสเข้ามาทำงานได้แล้วเข้ามาทำงานไง
มีอีกเหรอ
ทำงานได้ยังไงก็ต้องเจอฝ่ายบุคคลก่อนสิรับพิจารณาก่อน
โอ้
อ๋อ
ใช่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 
ไม่รู้เลยเนี่ยลืมอีกแล้วเราแ
ไม่รู้
เนี่ยแล้วคนใหม่เขาเข้ามาได้ยังไงนะฮะ
ม่ง
อ๋อหนูเดินเข้ามาทางประตูค่ะ
เห็นไหมบอส
ไล่ออกดีไหมเนี่ยฮะ
เออเห็นไหมบอส
บอสใจเย็นบอสใจเย็น
ฮะ ชื่ออะไรนะคุณอะชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
บอส
ฟาเรมฟาเรมค่ะฟาเรมค่ะบอส
อ๋ออ๋อหนูชื่อเฟรมค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ฟาเรม
เฟรม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เฟรมเหรอเดี๋ยวไปดูฝ่ายบุคคล
ฟาเลมค่ะฟาเลมชื่อฟาเลม
อ๋อฟาเลมฟาเลม
ใช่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 
อะไรนะคุณเกสยุกอะไรนะฮะ
ขอโทษค่ะบอสทำงานโอ้ยทำงานโหโดนบอสดุเลยโอ้ยตกกลัวนะทำงาน
เออ
เอออะไรก็
ได้
โอ้
ไม่รู้เนี่ยโอ้ยหัวร้อนอีกแล้ว
วันนี้บอสเป็นไรไม่รู้คนคิด
อะไร
โหนี่ไม่ฟังที่ฉันทวนเลยใช่ไหมฟังกันบ้างไหมเนี่ย
อ้าว บอสตีแบบนี้ไม่ถูกต้องโอ๊ยเจ็บ
เออบอสตีทำไมเนี่ย
ตีอะไรที่คุณตีโอ้โหนี่เป็นคุณมาโทษผมแล้วเนี่ยฮะ
ไม่ฉันไม่ได้ตีนะฉันเขียนอยู่
บอสถึงกับขึ้น
เขียนอยู่อะไรเมื่อกี้เนี่ยโห
หนูพิมพ์คอมอยู่ค่ะหนูพิมพ์คอมอยู่
ไปปวดหัวกับพวกแกจริงๆเลยวะ
บอส
ไอ้ยุ่งแล้ว
เฮ้ยเอาไปเร็ว
เหนื่อยจริง ทำงานกันดีๆล่ะโอ้โหอุตส่าห์ทบทวนให้มันนะ
อ่ะค่ะค่ะค่ะ
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
บอสเขาเป็นอะไรของเขาวะเนี่ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทุกคนฉันว่าแปลกๆละเมื่อเช้าก็บ่นแล้วก็เดินออกไปไม่ทำงานพอมาตอนนี้บ่นเดินออกไปไม่ทำงานดิเก๊
เขาขี้เกียจหรือเปล่านะ
ขี้เกียจนะเนี่ย
ทิ้งงานให้พวกเราไว้นะเฮ้ย ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ ProGress 89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย